สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองสวยๆในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะบ้านสวยๆเลยค่ะ สไตล์รถนิสสันอีกหนึ่งคัน กับรถ Nissan Navara Open Cab สองจุดห้า SE ปี สองพันเก้า ค่ะ รถบ้านสภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ผ่านการครอบครองมาแล้ว สอง คนค่ะ ขับไปแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีทุกเกียร์เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ อัตราเร่งดีค่ะ เครื่องยนต์แห้งๆบางๆเลย ระบบของเหลวดี เพิ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาได้แค่ สอง วันนี้เองนะคะ ช่วงล่างหนึบแน่นดี แคสซีสวย พร้อมลุยเลยค่ะ สีทองสวยเงางามรอบคัน สีสวยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้งาน รถไม่เคยอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยชนยุบพลิกคว่ำ และไม่เคยแช่น้ำจมน้ำแน่นอนค่ะ ตัวถังสวยหน้าหลังบางเดิม น็อตแน่นสภาพดี กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อย เสริมบันไดข้างซ้ายขวาสวยๆเลยค่ะ กระบะสวยไม่ผุค่ะ แม็กสวยเดิม ยางดีใช้งานกันได้อีกนานเลย เราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง ตกแต่งด้วยโทนสีเบจ คอนโซลหน้าสวยเต็ม พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี ยู เอส บี มีครบค่ะ เบาะผ้าสวยไม่ขาด มีริ้วรอยเป็นคราบบ้างเล็กน้อยตามอายุและการใช้งาน กระจกปรับไฟฟ้ารถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถบ้านพร้อมใช้งานสวยครบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ มาส่งต่อกันในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับ สามารถไปดูรถได้ที่ซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบ กรุงเทพมหานครค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อพูดคุยกันได้ พร้อมให้คำปรึกษาทุกด้านเลยค่ะ เรื่องบริการขนส่งแนะนำให้พูดคุยเจรจากับทางเจ้าของรถได้โดยตรงอีกทีหนึ่งนะคะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ